อะไรโอ๊ย
พี่
ไม่เคยเปิดอะไรดีๆกับเขาเลย โอเคพอแล้วนะ
โอ้
เฮ้ยมีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันลื่นมันลื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนุกเฮ้ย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 
มันลื่น อะไร
เฮ้ยสนุกพี่สนุก
เฮ้ยมันลื่นมันลื่นมันลื่นมากเลยอ่ะมันลื่นมากหนู หนู เฮ้ยรอพี่ด้วยอย่าลืมแครอท
พี่ต้องสไลเดอร์ไปเอาแครอท
เดี๋ยวพี่ไปเอาเองแครอทเป็นหน้าที่ของพี่เองพี่ซ้อมมาพี่ซ้อม แล้วจะไปเอายังไงเนี่ยโอเคโอเคเฮ้ยตรงนี้ไปได้เบียร์นี่มาวางกองเลยเดี๋ยวเฮ้ยมันไหลมันไหลดูแล้ววะมันไหลไอ้โดนดูดดูดดูด
พี่ มันวินวอล์กพี่
มัน wind walk อะไรมัน moonwalk
แต่แต่ แต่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 
ออฟออฟ
แต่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 
ออฟออฟออฟ ไม่ได้แครอทเลยอ่ะ
หนูชอบอะพี่ด่านนี้
ชอบเหรอเอ้ยเดี๋ยวพี่
ไปดูไปดู ปล่อยให้ไหล ไป ไหลลงสู่ทะเลให้
ไปดิ ปล่อยให้
โอ้
ไป
พี่ขึ้นไปพี่ต้องขึ้น
ขึ้นอยู่มันขึ้นไปได้หนูหนัก หนูหนักมากหนูหนักมากหนูหนักโคตรๆโอเคมันต้องไปทีละ
พี่หลังหนูโดนแทง
<laughs> มันไม่ใช่หลังแล้วมันไม่ใช่หลังมันคือข้างหน้าแล้วนะ <laughs> อะไร
พี่ มันไม่ดีมั้ง พี่มันจะดีเหรอ
<laughs> มันดี
พี่ ไม่น่ารัก
<laughs> ใช่
ปล่อยให้ไหล ไป ไหลลงสู่ทะเล ไป อ้ยา
เราจะถึงไหมนะ
ไอ้ย
ไอ้ เอาละจริงจังเกมมิ่งเอาละจริงจังเกมมิ่งจริงจัง
พี่ใหญ่ในหัวหนู
ไม่ได้ดิ โอเคไว้ใจพี่ใช่ไหม
ใช่
ไว้ใจพี่ใช่ไหมไว้ใจพี่นะ
ได้พี่หนูไว้ใจพี่สุด
เฮ้ยพี่มาได้แล้วนะเหลือหนูนะ
ๆพี่ พี่หนูกิ้งอยู่กับพี่
เดินมาเดินมาเดินมาพี่รออยู่มันจะได้ไปไหนไหมเนี่ย โอเค
พี่เราดูมันไหลดิ มันไหลเบากว่าขี้หนูอีกอะพี่
โอเค
รบกวนพี่เตะหนูไปดี
โอเครอตรงนั้นรอตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่หาองศาก่อน องศาที่
พี่อันองศานี้ไม่ได้พี่
โอเคพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม
ขาพี่
พี่ขาพี่สั้นไปเปล่าโอ๊ย
ไปกระโดดข้าม กูละ
วันนี้จะผ่านไหมวะ
อ่ะพี่ให้หนูไปก่อน พี่ให้หนูไปก่อน เฮ้ย หนูหยิบพี่ขึ้นไปหยิบพี่ขึ้นไปหยิบพี่ขึ้นไป เอ็นขึ้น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 
แป๊บนึง พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
กูตายแล้ว
พี่ พี่ไปกับหนู พี่ไปกับหนู โอ๊ย
ตายซ้ำตายซ้อน
พี่หนูสามารถ
นั่นแหละรอตรงหนูขึ้นไปก่อนหนูขึ้นไปก่อนตรงนั้นมัน
พี่
ไม่ต้องทำสะพานให้ก็ได้
พี่
ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ผ่าน
พี่เห็นหนูอยู่ไหม
อ๋อจับแน่นๆนะจับแน่นๆนะจับแน่นๆนะเอายัง
เอาเลย
มันหนักใครวะเนี่ย
เออ เราต้องสามัคคีพี่
ผ่าน สามัคคีคือพลัง
คือพังพี่
ไปแล้ว
พี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยลูกบอลลูกบอลเฮ้ย ไป เดี๋ยว
สุดยอด
มาแล้ว
พี่ซอยคอยแน่
ซอยตรงไหนพี่เป็นหัวแครอทเดี๋ยวแครอทมันลงไปหนูต้องขึ้นมาด้วยตัวเองหนูต้องหัดทำอะไรด้วยตนเองบ้างใช่นั่นแหละ
แล้วพี่ หนูจะพยายาม ความพยายามหนูสูญเปล่าเลยพี่ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เฮ้ย
พี่ไม่ต้องห่วงหนูไปแล้วพี่
หนูดูท่าตายพี่
พี่จะไม่ตายเปล่า
แล้วทำอะไรกับศพกูวะเนี่ย
พี่ต้องรอหนู
แล้วศพกูไหลไปไหล ไหลไปไหล ไหลไปไหล ไอ้
พี่
ดูให้พี่ไปผุดไปเกิดเหรอ
พี่จะไม่ตายเปล่า
พอแล้ว ให้พี่ไปผุดไปเกิด ให้พี่ไปผุดไปเกิดเถอะอย่าได้จองเวรพี่เลย
พี่ แล้วพี่กลับมาหาหนูทำไม
ไม่เอาหายเลย
พี่ไปผุดไปเกิดได้แล้วพี่หนูส่งพี่ขึ้นสวรรค์
ถาม
พี่มาเอาศพน้องออกไปแน่
ทีกูแก้แค้นแล้ว
พี่ พี่รู้จักไหมเป็นโลกย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรพี่
บางทีพี่ก็เป็นคนธรรมะธรรมโมนะปกติเนี่ยแต่เมื่อกี้นี้มึงทำอะไรไว้
พี่เว รย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พี่ อย่าจองเวรหนูเลยพี่
ทำอะไรไว้
พี่อย่าจองเวรหนู พี่ปล่อยน้อง
เมื่อกี้ทำอะไรไว้
พี่ปล่อยหนูไปเถอะนะ
เข้าใจความรู้สึกหรือยัง เอาไปอีกทีหนึ่งเอาไป
อย่าทำหนู มันต้องมีจังหวะ1 2 1 2 พี่1 2
เอ้ย 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
2 1 2 1 2 2 1 2
1 2 1 2เอ้ยพอเอ้ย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  เอ้ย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 อะไรวะเนี่ย
พี่ มันเกิดอะไรขึ้น พี่ ไอ้บายพี่ไอ้บอยเบ ไอ้บายพี่ไอ้บอยเบบอย ไอ้บายพี่ไอ้บอยเบ
เฮ้ยหนูอะไรนั่นน่ะ
พี่จับ
ทำอะไรทำอะไรเฮ้ยเราต้องเกาะนี่ไปเกาะนี่ไปเกาะนี่ไป
โอ้
เอ้ยช่วยด้วย
โอ้ยพี่ช่วยด้วย
ช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ไปช่วยพี่ก่อน
พี่ช่วยหนูก่อน พี่ พี่ ต้องช่วยหนูก่อน
เกาะเร็วเกาะเกาะเร็วเกาะลูกบอลเกาะไปทางนู้นทางนู้น
พี่ดันลูกบอลไปดิ
ดันอยู่ พี่ดันอยู่พี่ว่าหนูอ้วนเกินไปอ่ะ พี่มาแล้วเออ เออ
เฮ้ยสุดยอดพี่
เอออุ้ยตุ๊กตาหิมะหนูตุ๊กตาหิมะ
หนูชอบพี่
มันตาย เออมันไหลลงไปแล้วไปไปไป ไปไปไปเอาเดี๋ยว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 
วะ พี่หนูจะไปพี่
เดี๋ยวมันไปก่อน กลับยัง
โอ้พี่ พี่บอก 1 2 1 2พี่
เอา1 2นะ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
พอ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  นี่ไงพี่
เฮ้ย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 
อ๋อจริงๆเขาให้ตุ๊กตาหิมะนี่มันลงมากั้นรูหรือเปล่า
ใช่ อุ้ยตัวนี้ก็ไปได้ตัวนี้ก็ไปได้โอเคอุ้ยอุ้ยทางผ่านข้างหน้าทางผ่านข้างหน้า
งัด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 
มันต้องมากับเพลงมันต้องมากับเพลง
เพลงอะไรปล่อยให้ไหล ไป
ดีดดิ หากคุณดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากพี่ก้อง ATMC ด้วยนะครับลงคลิปวันเว้นวันนะจ๊ะ